สบายดี สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้ก็สิมาเล่าประสบการณ์การคลอดน้องไอรินที่โรงพยาบาลเมืองไทยจังหวัดมุกดาหารเนาะ <laughs> น้องไอริน ไอรินมาพี่เร็วลูก ก็ตอนที่ท้องอยู่นะคะ ก้อยก็ได้ทำงานอยู่เนาะ ท้องก็ทำงานจนท้องน้องอลินได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนถึง ถึง ถึงได้หยุดทำงานเนาะ แล้วก็ก้อยนะ นานคลอดมากเลยน้องอลินอ่ะนานออกมามากเลย อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดี สบายดีเด้อ น้องอลินนะ นานออกมามากเลย ปกติคนอื่นเขาท้องใช่ไหมคะ เขาก็จะ เขาก็จะคลอดแบบประมาณ สามสิบแปด หรือว่า สามสิบเก้า สัปดาห์อย่างเงี้ยเขาก็จะคลอด แต่ว่าก้อยนะ สี่สิบถึง สี่สิบเอ็ด เกือบ สี่สิบเอ็ด สัปดาห์ก็ยังไม่คลอดเนาะ ก็ตอนนั้นก้อยได้ฝากท้องที่คลินิก ไม่ได้ฝากที่อันโรงพยาบาลเนาะ ก็คุณหมอก็ได้นัดให้ไปที่โรงพยาบาล ให้ไปนอนเร่งคลอดที่โรงพยาบาล ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงของโควิดนะคะ ทุกคนคือญาติแบบอะไรก็มาไม่ได้เลย ก็มีแต่ก้อยกับแฟนสองคนเนาะ ก็ได้ไปเร่งคลอดที่โรงพยาบาล ก็ไปรอคลอดที่ อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าตึก ตึกรอคลอดเนาะ ตึกรอคลอด แล้วก็ได้ ได้ ได้คุณหมอก็ไม่ได้ให้แบบญาติไปเฝ้านะ ก็ให้แค่ไปแบบช่วงประมาณ เอ่อ เที่ยงแล้วก็หกโมง ก็ได้ไปนอนรอคลอดอยู่สองวัน ก็คือไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอาการปวดท้องหรือว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะ คือในใจก้อยก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะคลอดเอง ไม่ได้อยากแบบผ่าคลอดอะนะ คือมันเป็นความตั้งใจไว้แล้วเนาะว่าเราต้องคลอดเอง อยากจะคลอดความจริงพี่นันก็จะช่วยแบบอยู่ช่วยอะไรนะ
ก็เอง
แต่ว่าก้อยบอกว่าไม่เป็นไรให้พี่นันไป ให้พี่นันไปทำงานเลย ก็อยู่คนเดียวได้ พอถึงบ่ายๆมาใช่ไหมคะ เอาไว้เดี๋ยวทำไมไม่ดี น้องไอดินเพิ่งจะตื่น พอถึงบ่ายๆมาคุณหมอก็บอกว่าคงต้องได้ผ่าคลอดแล้วนะ มีญาติหรือมีอะไรไหม ให้มาเซ็นเอกสารแบบยินยอมผ่าคลอด ผ่า ผ่าคลอดหน่อย ก็ก็ไม่มี มีแต่พี่นัน แต่ว่าพี่นันก็ทำงานอยู่ งั้นเขาก็บอก เอ่อ คุณหมอก็บอกว่าให้ เสียงรถดังมาก ให้ อ่า งั้นก็โทร โทรตามแฟนเลย แต่ว่าในมือถือก้อยอะไม่มีเงินสักบาทเลย เพราะว่าไม่ได้เติมเงินในมือถือเนาะ คือมันแบบกะทันหันอะนะ ก็เลยยังไม่ได้เตรียมอะไร ก็ว่า ก็เลยน้องพยาบาลที่ดูแลใช่ไหม ก็เลยให้ยืมโทรศัพท์โทร ก็เลยได้ ได้ใช้ของน้องโทรเนาะ ก็กว่าพี่นันจะออกมาจากที่ทำงานก็เกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ กว่าจะออกมา ก็พี่นันก็มาเซ็นรับรองให้ แล้ว พี่ตอนนั้นน่ะ ก้อยไม่ได้ร้อง ไม่ได้ ตอนนั้นไม่ได้อยากจะร้องไห้นะ พอพี่นัน พอพี่นันมาแล้วก็พยาบาลพูดบอกว่า เป็นอะไร กังวลอะไรหรอ ไม่ต้องกลัวนะ อาจารย์พยาบาลนะพูดอย่างเงี้ย คือไม่ต้องกลัวนะ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะ คือแบบมันรู้สึกแบบมีกำลังใจแล้วก็มันรู้สึกมีกำลังใจแล้วก็อยากจะร้องไห้ด้วยนะ ณ ณ ณ ตอนนั้นนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ คือแบบมันก็เรากำลังกังวลอะไรหลายๆอย่างอะแบบสู้ๆนะ พี่ก็เป็นกำลังใจให้เธอ เอาใจช่วยเธอนะ ไม่ต้องกลัว ทุกคนเขาก็ผ่าหลายคนอยู่ ก็ แล้วเขาก็มากอด กอด ก้อยก็ร้องไห้ ร้องไห้แหละตอนนั้น แล้วแกก็บอกว่า โอ๊ย ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง อย่างเงี้ย ก็เลยกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ก็สะอึกสะอื้นมาร้องไห้ แล้วแกก็เดินไปแบบ แกก็เดินไปแบบว่าไปเอากระดาษทิชชู่อะ เอามาให้ อะ เก็บไว้นะ เอาไว้เช็ดนะ อย่างเงี้ย เอาไว้เช็ดนะ คือก้อยรู้สึกแบบดีใจมากเลยที่แบบแกมากอดนะ คือเราไม่มีญาติไม่รู้จักใครใช่ไหม แล้วมีอาจารย์พยาบาลแบบมากอดแล้วมาปลอบใจอย่างนั้น คือแบบเออมันก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา ก็พอพี่นัน พี่นันก็อาจารย์พยาบาลบอกว่า อ้าว อันกอดให้กำลังใจหน่อย พี่นันน่ะไม่ได้กอดนะ แต่พี่นันก็แค่แบบ <chuckles> พี่นันก็แค่แบบว่ามาจับไหล่แล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอก พี่นันก็เคยผ่า พี่นันบอกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หายนะ เอ่อ ก็ยิ่งร้องนั่นน่ะ พี่นันแบบแค่พี่นันมาทำอย่างพูดอย่างนั้นก็แบบยิ่งร้อง ก็อย่ายิ่งเป็นคนที่แบบชอบเห็นดูละครเฉยๆก็ยังแบบร้องไห้แล้วใช่ไหม เออความกังวลอะไรอะมันคือแบบมันถาโถมเข้ามาแบบเยอะมากคือ ยังไงอะมันกังวล ไหนจะเรื่องอะไรแบบหลายๆอย่างอะเนาะคือ คนกำลังจะคลอดลูกอะคนกำลังจะแบบเข้าห้องผ่าตัดอะคือมันก็มีแบบความกังวลอยู่แล้วเนาะแบบดีใจคือแบบโอ๊ยทำไมเขาดูแลดีจังคือแบบให้กำลังใจเราดีจังอย่างเงี้ย แล้วก็มีรถมา มีรถมาแบบรถเข็นอะนะคือเข็นมารับเรา เข็นมารับเราไปห้องผ่าตัด จ๊ะเอ๋ เข็นจ๊ะเอ๋ ไปห้องผ่าตัด แล้วก็น้องพยาบาลที่มาฝึกงานก็ไปด้วยนะคือโชค โอ้โอ้โอ้คือโชคดีที่น้องพยาบาลน่ะเขาไปด้วยใช่ไหมคะก็คือได้ถ่ายรูปของน้องไอรินไว้ตอน ออกมาตอนแรกเนาะคือตอนนั้นก็ เขาอะได้บล็อกหลังคือเราก็จะไม่รู้สึกเจ็บอะไรใช่ไหมคะคือผ่าตัดเนาะ ก็จะรู้สึกแบบว่าหายใจไม่ออก หายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรแล้วเขาก็ยก เขาให้ดูอยู่ให้ให้ให้ดูน้องไอรินตอน ตอนตอนออกมาตอนแรกคลอดน่ะ ก็ให้ดู ก็ให้ดูแค่ ขามองไม่เห็นหน้าเลยเขาเอาแบบผ้าคลุมไว้ไง แล้วเขาก็ยกไปห้องเด็ก แล้วก็ให้ก้อยไปอยู่ห้องพักฟื้น ก็พอดึกๆมาใช่ไหมเขาก็แบบพี่นันนะไม่อยู่เพราะว่าพี่นันนะกลับบ้านพอดีกลับมา ห้องพอดีเนาะช่วง ดึกๆเขาบอกว่า ญาติของก้อยอ่ะอยู่หรือเปล่า อัน น้องไอรินต้องไปห้องผู้ป่วยเด็กเพราะว่าน้องไอรินอ่าหัวใจเต้นเร็วเนาะ ตอนนั้นก็ ไอรินมานี่ลูก ก็คือไม่มีญาติไม่มีอะไรนะมีแต่ ก้อยกับ พี่นันสองคนแล้วก็มีเจ้านายไปเยี่ยมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยตอนนั้นน่ะ เจ้านายไปเยี่ยมแล้วก็เอา ของขวัญไปให้น้องไอรินด้วยเป็นจี้พระเนาะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เจ้านายไปเยี่ยมเนาะแล้วก็ ก้อยก็ได้ดูแลกันสองสามคนพ่อแม่ลูก ก็ เป็น อีกอย่างหนึ่งที่แบบภูมิใจมากๆที่ได้เจ้าตัวเล็กออกมาเนาะเชื่อว่าทุกคนที่เคยเป็นพ่อคนแม่คนคงแบบ มีความรู้สึกที่ ดีใจแล้วก็ เราเป็นผู้หญิงอะก็ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนาะก้อยว่า แล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงแม่มากๆแล้วแบบ ยิ่งรู้สึกรักแม่มากๆเลยจากที่รักรักอยู่แล้วแล้วแบบถ้าเรามีลูกเองคลอดลูกเองอย่างเงี้ยเราก็แบบอื้อฮือ ยิ่งเข้าใจความหัวอกคนเป็นแม่มากๆเลยอะ ค่ะ นะก็ เนี่ยแหละค่ะก็เป็น ประสบการณ์การคลอดของก้อยเนาะ ก็ แพทย์หมอที่ เมืองไทยก็ดูแลดีมากๆเลย พยาบาลก็ให้กำลังใจดูแลดี ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะ คือ เออ แล้วก็น้องพยาบาลใช่ไหม คือเขาก็ตามไป ตามมาเยี่ยมที่ เอ่อ ห้องพักฟื้นด้วยนะ ว้าย ก็มาเยี่ยมน้องไอริน แล้วก็มาเยี่ยมก้อยด้วย ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อ สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ